การพบเจอวิญญาณในคาเฟ่หนึ่ง หลังจากที่มีคนในร้านต้องมาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ด้วยความที่เขารักและผูกพันกับสถานที่แห่งนี้มาก ทำให้วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ข้างใน จนทำให้พนักงานในร้านเกือบทุกคน ต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนอยู่ไม่ได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า คาเฟ่ผีดุ
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหม่อม คุณหม่อมบอกว่าความแปลกของเรื่องนี้คือทุกครั้งที่แกจะเล่า มักมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น จนทำให้แกไม่สามารถเล่าเรื่องนี้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไม เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน ในตอนที่คุณหม่อมได้ทำงานอยู่กรุงเทพ เขามีอาชีพเป็นนักดนตรีในร้านแห่งหนึ่ง ในย่านบางกะปิ ซึ่งตัวเขาเองก็พักอยู่คอนโดใกล้ๆกับที่ทำงาน คุณหม่อมพักอยู่กับพี่ที่รู้จักคนหนึ่ง แกมีอาชีพเป็นนักร้องเหมือนกัน แต่จะทำงานอยู่คนละที่ สถานที่ที่พี่ชายคุณหม่อมทำงานจะเป็นคาเฟ่อยู่ใกล้ๆกัน ด้วยความที่สถานที่อยู่ใกล้ ในทุกๆครั้งตอนออกไปทำงานประมาณ1 ทุ่ม คุณหม่อมกับพี่ชายจะเดินไปทำงานพร้อมกัน โดยร้านแรกที่จะผ่านคือคาเฟ่ของพี่ชายคุณหม่อม และถัดไปประมาณ300 เมตร ก็จะเจอกับสี่แยก ซึ่งข้ามแยกไปก็จะเป็นร้านที่คุณหม่อมทำงาน ทุกๆครั้งคุณหม่อมจะเดินไปส่งพี่ชายของเขาก่อน ลักษณะของคาเฟ่นี้จะเป็นตึกทาวน์เฮาส์2ชั้นครึ่ง ชั้นล่างจะถูกตกแต่งเป็นร้าน ชั้น2จะเป็นห้องพักของพนักงานที่มีอยู่ประมาณ7ห้อง ส่วนชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นสำหรับเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้ พอส่งพี่ชายเสร็จ เขาถึงค่อยเดินไปที่ร้านของตัวเอง ด้วยความที่ร้านของคุณหม่อมเป็นสไตล์ร้านอาหาร จะปิดเร็วกว่าประมาณ ตีสอง ระหว่างขากลับคุณหม่อมจะเดินไปในร้านคาเฟ่ เพื่อรอพี่ชายของเขาเลิกงานประมาณ ตีสาม แล้วค่อยเดินกลับคอนโดพร้อมกัน เพราะคีย์การ์ดในห้องจะมีแค่อันเดียว จนมาวันหนึ่ง คุณหม่อมกับพี่ชายก็เดินไปทำงานตามปกติ ระหว่างขากลับคุณหม่อมก็เดินเข้ามาหาพี่ชายที่ร้านคาเฟ่ จนถึงเวลา ตีสาม ก็ถึงเวลาปิดร้าน ในร้านคาเฟ่จะมีนักร้อง2คน คือพี่ชายของคุณหม่อม และพี่เอกเพื่อนของแก พี่เอกจะมีลักษณะสูงใหญ่ นิสัยดี เป็นมิตรกับเพื่อนๆทุกคน และแกก็ทำงานที่ร้านนี้มาตั้งแต่เปิดใหม่ๆ ทำให้แกค่อนข้างรักร้านนี้มาก และแกก็จะมีมอไซค์คันหนึ่งสำหรับขับไปทำงานในทุกๆวัน คืนนั้นตอนเลิกงานคุณหม่อมก็ยกมือไหว้คนในร้าน ก่อนจะออกไปยืนคุยกับพี่ชายคุณหม่อมและพี่เอกอยู่ข้างหน้าร้าน ทั้ง3คนคุยกันได้สักพัก พี่เอกก็บอกว่าเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนเพราะพรุ่งนี้เขามีซ้อมดนตรีต่อ ก่อนที่แกจะขนอุปกรณ์ขึ้นที่หลังมอไซค์แล้วก็ขับออกไป ส่วนคุณหม่อมกับพี่ชายก็เดินทางกลับคอนโด ในตอนนั้นเองเวลาไม่ถึง5นาที ก็ได้ยินเสียงดังมาจากสี่แยกไฟแดง เป็นเสียงรถกระบะคันหนึ่งเบรกเสียงดัง ก่อนที่จะมีเสียงรถชนกันดังสนั่นไปทั่วบริเวณนั้น ทุกคนตกใจมาก มีน้องเด็กรับรถคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าร้านถือไฟฉายวิ่งเข้าไปดู น้องตะโกนออกมาจากสี่แยกว่า เฮ้ย พี่เอก ทั้งคุณหม่อมและพี่ชายเขารีบวิ่งเข้าไปที่เกิดเหตุทันที สภาพที่พวกเขาเห็นตอนนั้นคือพี่เอกถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างแรง ตัวรถกระบะได้ลากรถของพี่เอกออกจากสี่แยกไปประมาณ200เมตร ลักษณะรถมอไซค์คว่ำอยู่ใต้ท้องรถ และถัดจากตัวรถไปประมาณไม่เกิน100เมตรก็เห็นพี่เอกนอนอยู่ที่พื้น สภาพตอนนี้ดูน่าสยดสยองมาก ลักษณะแขนขาหักผิดรูปผิดร่างไปหมด คอของพี่เอกก็หมุนจนเกือบหันมาข้างหลัง ลูกตาเขาก็ถลนลงมาจากเบ้าแต่ยังไม่หลุดออก ในตอนที่คุณหม่อมและพี่ชายของเขาเดินเข้าไปดู เขาเห็นว่านิ้วพี่เอกกำลังขยับ แล้วก็มีเสียงร้องออกมาจากพี่เอกเขาพูดว่า ก่อนที่ทุกอย่างจะนิ่งไป น้องผู้หญิงที่เข้ามาดูศพพี่เอกถึงกับเป็นลมสลบไปกับพื้นเพราะสภาพที่เขาเห็นคือน่ากลัวมาก หลังจากนั้นครอบครัวพี่เอกก็ได้มานำศพไปทำพิธีตามศาสนา ใช้เวลา3วันในการจัดพิธีงานศพ หลังจากที่งานศพผ่านไป ก็เริ่มเกิดเรื่องราวหลอนๆขึ้นภายในร้านคาเฟ่ ที่ชั้น2ของคาเฟ่จะมีพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงพักอยู่ แล้วก็มีพ่อครัวและพนักงานคนอื่นๆพักอยู่ข้างบน ในวันนั้นประมาณบ่าย 3น้องเด็กเสิร์ฟได้ลงมาทำความสะอาดเก็บกวาดโต๊ะที่เหลือเพราะจะมีบางโต๊ะที่ลูกค้ากลับดึก แล้วนั่งกินต่อหลังจากที่ร้านปิดแล้วเด็กเสิร์ฟเลยไม่ได้อยู่รอแล้วรอเก็บทีเดียวในวันถัดไป ซึ่งปกติเวลานี้เขามักจะเจอกับพี่เอกมารออยู่ที่ร้าน นักร้องคนอื่นๆจะเข้ามาที่ร้านประมาณ 2 ทุ่ม แต่พี่เอกจะชอบมาก่อนเวลา แกมักจะมาช่วยปัดกวาดเวที หรือบางทีก็มาซ้อมร้องเพลงอยู่คนเดียวก่อนที่ร้านจะเปิด ลักษณะภายในร้าน เดินเข้าไปจะเจอกับเวทีนักร้อง รอบๆจะมีโต๊ะสำหรับให้ลูกค้านั่ง ถัดจากเวทีนักร้องไปด้านหลังก็จะเจอกับบันไดสำหรับขึ้นไปชั้น2ที่เป็นโซนห้องพัก วันนั้นน้องผู้หญิงก็ลงมาทำความสะอาดตามปกติ เธอไล่เก็บจานชามที่ค้างอยู่ จนไปถึงโต๊ะที่อยู่ข้างกับเวทีนักร้อง ภายในร้านจะค่อนข้างมืดเพราะร้านจะถูกปิดทึบ มีเพียงแสงที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาพอให้เห็นทาง แล้วทุกครั้งน้องผู้หญิงคนนี้ก็จะเดินไปเปิดประตูครัวด้านหลังเพื่อให้แสงลอดเข้ามา จะยังไม่เปิดประตูหน้าร้านเพราะอยากให้เพื่อนคนอื่นๆลงมาครบก่อนค่อยเปิดทีเดียว ระหว่างที่เธอกำลังเก็บจานอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างขยับไปมา ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเสียงหนูเดินแล้วลากอะไรสักอย่าง เธอก็เลยไม่ได้สนใจ พยายามเก็บจานต่อไปเรื่อยๆเริ่มจากโต๊ะใกล้ๆเวที ถัดไปโต๊ะที่2จนมาถึงโต๊ะที่3เสียงเหมือนอะไรลากก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่รอบนี้เธอรู้สึกเหมือนจะไม่ใช่เสียงหนู เพราะเสียงอยู่ใกล้เธอมาก ลักษณะเหมือนตู้อะไรสักอย่างถูกลากมาทีละนิดด้านหลังของเธอ เธอค่อยๆหันหลังไปดู สิ่งที่เธอเจอด้านหลังเวทีมีลักษณะเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมๆอันใหญ่ ด้านข้างมีรูปเทพนม เธอรู้เลยว่าสิ่งที่เธอเห็นคือโลงศพ ตอนนี้โลงศพขยับออกมาด้านหลังเวทีช้าๆทีละนิดทีละนิด จนเห็นเป็นโลงทั้งใบ ตัวโลงจะไม่มีฝาปิด และสิ่งที่อยู่ด้านในก็คือพี่เอก เขานั่งเอาหลังพิงโลงศพอยู่ ลักษณะมือหักงอขาก็บิดเบี้ยวคอก็หมุนมาอีกด้าน ลูกตาก็ถลนออกมาจากเบ้า เป็นลักษณะเดียวกันที่เธอเห็นพี่เอกตอนเขาถูกรถชน เธอจ้องมองพี่เอกอยู่อย่างนั้นตัวก็สั่นทำอะไรไม่ถูก จะขยับออกมาก็ทำไม่ได้ เพราะขาเธอเหมือนไม่มีแรง จะกรีดร้องก็กรีดร้องไม่ออก แล้วในตอนนั้นเอง ดวงตาที่ถลนออกมาของพี่เอก ก็จ้องมองมาที่หน้าของเธอ และพูดกับเธอว่า พี่เจ็บ ช่วยพี่ด้วย เธอถึงกับสติหลุดทำจานที่มือหล่นลงกับพื้นเสียงดังแล้วเธอก็ช็อกหมดสติไปอยู่ตรงนั้น ทุกคนที่ได้ยินเสียงจานหล่นแตกก็รีบลงมาช่วย เห็นเธอนอนสลบอยู่พยายามปลุกเธอยังไงก็ปลุกไม่ตื่น เลยรีบนำตัวเธอไปส่งที่โรงพยาบาลใกล้ๆซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นอะไร ทำไมถึงอยู่ในอาการช็อกไปได้ พอไปถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกให้นอนพักดูอาการก่อนคนอื่นเลยต้องรีบแยกย้ายกันไปทำงานต่อ แล้วในคืนนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้ง ปกติที่ร้านคาเฟ่จะปิดประมาณ 3:30 ส่วนครัวจะปิดก่อนประมาณ 1:00 หลังจากที่พ่อครัวเก็บของเสร็จ เขาก็จะขึ้นไปเอาน้ำที่ชั้น2โดยด้านบนจะเป็นห้องน้ำรวม ส่วนห้องนอนจะแยกห้องใครห้องมัน ระหว่างที่พ่อครัวอาบน้ำเสร็จ เขาก็นุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วเดินออกมาจากห้องกำลังจะเดินเข้าไปที่ห้องของตัวเอง แล้วในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากตู้อะไรสักอย่างอยู่ด้านหน้าทางเดิน ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีคนมาเอาของ หรือเอาโต๊ะมาเสริมไปให้ลูกค้า แต่พอเขาเดินมาถึงจุดที่ได้ยินเสียง เขากลับเห็นเป็นโลงศพตั้งอยู่ที่หน้าทางเดิน เขายืนจ้องโลงศพนิ่งๆคิดว่าทำไมถึงมีโลงศพมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วทันใดนั้นเอง โลงก็ขยับมาอยู่ที่หน้าเขาทันที สิ่งที่เขาเห็นคือพี่เอกนอนอยู่ สภาพเหมือนกับที่น้องผู้หญิงเห็น ตาถลนแขนขาหักผิดรูป คอหัก พี่เอกพยายามเอียงคอมามองที่พ่อครัว และเขาก็พูดว่า ช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วย พี่เจ็บ พ่อครัวตกใจมากเขารีบวิ่งลงไปที่ชั้นหนึ่งทั้งที่ยังนุ่งผ้าขนหนูอยู่ และตะโกนโวยวายอยู่ในร้าน บอกว่าผีหลอกผีหลอก ซึ่งข้างล่างก็ยังคงมีลูกค้านั่งอยู่เต็มไปหมด จากที่เสียงคุยกันเฮฮาดังสนั่น ตอนนี้ทุกคนต่างก็เงียบ แล้วจ้องมองไปที่พ่อครัวเป็นสายตาเดียว จนทุกคนต้องรีบเข้าไปช่วยจับตัวพ่อครัวเอาไว้ แล้วถามแกว่าเป็นอะไร ลักษณะแกตอนนี้ดูกลัวมาก ตัวแกสั่นไปหมดพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แกพูดอยู่คำเดียวว่าผีไอเอกผีไอเอก ผีไอเอกมาหลอกกูกูหัวใจจะวายกูไม่อยู่ที่นี่แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้ว แกพูดไปทั้งที่ตัวแกยังสั่น ทุกคนเห็นแล้วว่าการตอนนี้แกคงอยู่ในอาการที่ช็อกจนพูดไม่รู้เรื่อง เลยพาแกนั่งรถมารอที่โรงพยาบาลอีกคน เพราะแกไม่ยอมขึ้นไปนอนข้างบน เลยให้แกมานอนพักสงบสติอารมณ์ไปก่อน จากนั้นทุกคนก็กลับไปทำงานกัน วันถัดไปทุกคนก็ยังคงทำงานกันตามปกติ ในขณะที่น้องผู้หญิงและพ่อครัวที่โดนผีหลอกยังอยู่ในโรงพยาบาล คืนนั้นหลังจากที่ร้านปิด น้องผู้หญิงอีกคนที่เป็นลูกสาวของผู้ช่วยพ่อครัว กำลังเดินเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะไปอาบน้ำข้างในห้องน้ำจะมีกระจกที่เป็นบานเกล็ดเพื่อให้อากาศถ่ายเทจากด้านนอก ระหว่างที่เธอผลักประตูเข้าไปในห้องน้ำ ประตูก็เปิดได้ตามปกติไม่มีคนอยู่ข้างใน แต่พอผลักไปจนสุด ปรากฏว่าตัวประตูติดอยู่กับอะไรสักอย่าง เธอมองเข้าไปก็เห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆขวางประตูอยู่ ด้วยความสงสัยว่าคือกล่องอะไรเลยเดินเข้าไปดู สิ่งที่เห็นขวางห้องน้ำอยู่คือโลงศพ และสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือร่างพี่เอกลักษณะเดียวกันกับที่คนอื่นๆเห็น พี่เอกพูดเหมือนเดิมเลยว่า ช่วยพี่ด้วย พี่เจ็บ เธอตกใจมากถึงกับกรีดร้องเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งชั้น แล้วคืนนั้นเองก็เป็นคืนที่ทุกคนย้ายออกจากตึกกันทั้งหมด เพราะกลัวว่าพี่เอกจะมาหลอก วันถัดมาทุกคนกลับมาทำงานพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งพ่อครัวและผู้หญิงคนที่เข้าโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ ต่างก็เล่าเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นให้ฟัง ถึงได้มารู้ทีหลังว่าที่ทุกคนเห็นเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมด ทำให้ตอนนี้ชั้นสองของตึกจะไม่มีใครพักอยู่แล้ว แต่เรื่องราวหลอนๆของพี่เอกก็ยังมีมาให้ได้ยินอยู่ตลอด บางครั้งก็ได้ยินเสียงพี่เอกร้องเพลงอยู่ข้างในร้าน ในขณะที่น้องกำลังเก็บกวาด บางทีก็ได้ยินเสียงอะไรขยับ หรือบางทีก็เห็นโลงศพเคลื่อนที่ไปมา เหมือนเขายังรู้สึกผูกพันกับที่นี่มากเลยไม่ไปไหน จนพนักงานในร้านเริ่มทนไม่ได้ เริ่มลาออกทีละคนสองคน แล้วร้านก็เริ่มมีปัญหา จนสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลง พร้อมกับแขวนป้ายหน้าร้านว่าปิดปรับปรุงชั่วคราว ระหว่างนั้นเจ้าของร้านก็เริ่มเคลียร์ของมีค่าในร้านออกจนหมด เหลือเพียงโต๊ะสำหรับให้ลูกค้านั่งที่ไม่ได้เอาไป แต่เรื่องราวหลอนๆยังไม่จบแค่นั้น มีอยู่วันหนึ่ง ตำรวจได้โทรแจ้งเจ้าของร้าน บอกว่ามีคนเมามานอนหลับอยู่ข้างใน ตอนนั้นเขาก็บอกไปว่าจะมีได้ยังไง เพราะร้านปิดแล้ว ประตูร้านก็ล็อก ทางตำรวจและเจ้าของร้านได้เข้ามาดู ก็เจอกับคนอยู่ในร้านจริงๆ ลักษณะเป็นคนเมาสองคนนอนหลับฟุบอยู่บนโต๊ะ ทุกคนช่วยกันเปิดประตูเข้าไปปลุก3คนนั้น แล้วถามเขาว่าเข้ามานั่งที่นี่ได้ยังไง เพราะประตูก็ล็อกอยู่ เขาตื่นมางัวเงีย สีหน้ายังดูเมาๆ แล้วก็เถียงไปว่าล็อกอะไร เมื่อคืนผมผ่านมาแถวนี้ ร้านยังเปิดอยู่ แล้วก็เข้ามานั่งดื่มที่นี่ ยังมีเด็กเสิร์ฟมาชงเหล้า แล้วก็มีนักร้องคอเอียงๆคนหนึ่งร้องเพลงให้เขาฟังอยู่เลย ซึ่งพอนักร้องคนนั้นร้องได้2เพลง ด้วยความที่พวกเขาดื่มจากที่อื่นมาก่อนหน้านี้ เลยเผลอหลับไปที่โต๊ะ ทุกคนตรงนั้นถึงกับขนลุก หลังจากที่ชายทั้ง3คนนั้นบอกรูปร่างลักษณะนักร้อง พอลักษณะใกล้เคียงกับพี่เอกมากๆ แล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น จากที่ร้านแปะป้ายปิดปรับปรุง ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นปิดถาวรไปเลย แต่ก็ยังมีเหตุการณ์ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนร้องเพลงจากข้างใน เสียงคนขนของย้ายของ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ทำให้ตึกข้างๆที่เป็นร้านขายของชำกับร้านก๋วยเตี๋ยว ต้องย้ายออกกันหมด เพราะในทุกๆคืนเขาจะได้ยินเสียงรถชนที่สี่แยกทุกครั้ง เสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งซอย หลายครั้งที่ทุกคนเดินลงไปดู แต่ก็ไม่มีอะไร จนพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าวิญญาณของพี่เอกที่ยังทำแบบเดิมซ้ำๆ จนทำให้รอบๆนั้นต่างปิดกิจการไปหมด ด้วยความเฮี้ยนของพี่เอก ทำให้เจ้าของร้านคาเฟ่ ต้องไปเชิญพระมาทำพิธีเพื่อเชิญวิญญาณพี่เอกออกไป เพราะตอนที่พ่อแม่เขามารับศพ ไม่ได้ทำพิธีอะไรเลย หลังจากที่ทำพิธีรอบแรก ก็ยังเกิดเหตุการณ์เหมือนเดิม ยังคงได้ยินเสียงพี่เอกอยู่ในร้าน พอรอบที่สองทำพิธีอีกครั้ง ก็ยังคงมีเสียงอีก เหมือนแกจะไม่ยอมไปไหน จนครั้งที่สาม ทางเจ้าของคาเฟ่เลยขอให้พ่อแม่พี่เอกมาร่วมทำพิธีด้วย เพื่อให้มาช่วยบอกพี่เอกให้กลับไปบ้าน เพราะคนแถวนี้เขาก็อยู่ไม่ได้กันแล้ว พอหลังจากทำพิธีรอบที่3เสร็จ ปรากฏว่ารอบนี้พี่เอกยอมไปทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม พื้นที่รอบๆเงียบสงบ แล้วตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีใครเจอวิญญาณของพี่เอกอีกเลย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณหม่อมได้ยินมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ